เจ้าอีกต่อไป ขออธิษฐานใจให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ขณะนี้ให้หมดไปให้สิ้นไป ให้สูญไปตั้งแต่กาลบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้กรวดน้ำฝากพระแม่ธรณีนี้ไปให้ด้วยเถิด สาธุ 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 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ วันพระก็สะสมบุญกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะกัลยาณมิตรนะคะที่มาร่วมสะสมบุญกันในวันนี้นะคะ วันเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นวันที่หลายๆคนอยู่บ้านนะคะ ก็แถวบ้านเจมนี่ก็ฝนตกอย่างหนักเลยนะคะ ตกอย่างแรงเลยนะคะ ก็ถือว่าเทวดานะคะมาพรมน้ำมนต์ให้พรนะคะ <laughs> ก็อากาศก็จะเย็นมากเลยนะคะ ค่ะ บุญกุศลนะคะ เราจะต้องสะสมทุกวันให้ได้ทั้งทาน ศีล แล้วก็ภาวนาค่ะ